จังหวัดนครปฐม ประชาชนร่วมแห่ผ้าห่มองค์พระปฐมเจดีย์ สรงน้ำพระ และเล่นน้ำส่งท้ายวันสงกรานต์ ถนนราชดำเนินนับหมื่นคน ในวันนี้ที่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ได้จัดพิธีแห่ผ้าห่มองค์พระปฐมเจดีย์ เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ โดยนายกองเอก พงศธร ศิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วย นางณัฐจิรา ศิริสาคร รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐม เป็นประธานถวายผ้าห่มองค์พระปฐมเจดีย์ พร้อมนำประชาชนร่วมสรงน้ำพระเทพมหาเจติยาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 รองเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร และสรงน้ำพระสงฆ์สามเณรเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งมีชาวไทยและชาวเมียนมาร่วมกิจกรรมดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ขณะที่บรรยากาศการเล่นน้ำส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ที่ถนนราชดำเนิน หรือถนนต้นสน เทศบาลนครนครปฐม ได้เปิดงานถนนสายสงกรานต์ภายใต้ชื่องาน สืบสานสงกรานต์วิถีไทย ร่วมสานใจสู่สากล พร้อมรณรงค์ให้ประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุข ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และเล่นน้ำอย่างสุภาพปลอดภัย โดยมีประชาชนนับหมื่นคนเดินทางมาเล่นน้ำส่งท้ายวันสงกรานต์บริเวณต้นสน ระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร พร้อมตั้งจุดบริการน้ำเพื่อให้ประชาชนได้เดินเล่นน้ำอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมาร่วมให้ความบันเทิงและความสนุกสนานท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร เพื่อให้การเล่นน้ำสงกรานต์เป็นไปด้วยความปลอดภัยและมีความสุข ซึ่งได้รับความร่วมมือจากประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์เป็นอย่างดีค่ะ ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน